พลายมีโชค เขารู้เลยนะครับว่าเราจะเอา ขันเงินออกจากเขา เขาจะทำใส่ควันลายเลยนะครับ จะจ้องแล้วก็จะทำใส่ควันลายนะครับ
มันมาห้ามเป็นหัวข้าวเลย เอาละแล้วก็จะมา
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินครับผม
นี่ออกลูกเลย พอดีไม่เก่งเลย
วันนี้
แต่เจอใจเนี่ยแต่ยาบามันใจดีคือสองสามฟันนะ เออ
เป็นวันอำลาของสาวขันเงิน
นั่นแหละมาตามมาตาม
ที่จะลาผู้บ่าวมีโชคนะครับ
มาทางเรื่องโต๊ะ
ว่าครบกำหนดแล้วนะครับ มาอยู่อาทิตย์หนึ่งนะครับ จะได้กลับบ้านแล้ว วันนี้เป็นวันอำลาของ หนุ่มสาวทั้งคู่นะครับ เราต้องแยกกันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตามกำหนดนะครับ ข้อความให้แปดครั้งนะครับ ก็จะได้สั่งลากันนะครับ วันนี้กินด้วยกันช่วงเช้านะครับ เสร็จภารกิจแล้วเรียบร้อย ไม่รู้ว่า จะคิดถึงกันหรือเปล่า น่าจะคิดถึงกันนะครับ วันนี้ให้ยืนกินอาหารด้วยกันนะครับ วันนี้ช่วงเช้าครับ ก่อนที่ เราจะแยกจากกันนะครับ
กูเอาของใครจะตายวันนี้เราเพศ
ผ่านลายรถมารอเรียบร้อยนะครับ
เอาว่าเอาไปให้กระต่าย
วันนี้
บอก
กินแต่กินโลดไปอย่างจะไม่ให้เขาไปให้กระต่าย เจ้านั่นละ
สาวขันเงิน จะคิดถึง สีดอมีโชค ช่วงที่ตอนเอาออกนี่จะเป็นยังไงครับ อันนี้ก็ยังดีหน่อยครับ ช่วงนี้ให้กินอาหารด้วยกันนะครับ
พ่อพ่อกับบ้านที่กันนะบ้านน้องก็บ่
เนี่ย เนี่ยอยากตกอาจจะอาจจะเกิดปัจจุบันเจ้าที่อยู่
อันเชิญ
เคยพอเคยตกเคย
เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ
ก็ยุคไหนฝนมันนั่นแหละโดนสมบูรณ์ยุคไหนโดนสมบูรณ์
ขอให้ โชคให้หมานเหมือนชื่อ
มา
มีโชคนะครับ สาวขันเงิน ขอให้ได้
ลงมาเด้มันขึ้นลงมันแห้ง
ลูกได้เต้า
ลงแห้งมันขึ้นเจ้าเห็น
ได้เลี้ยงนะครับ
หาหาทางไปมันลงทับไปผม
สืบ สกุล
เอาเอาเอา
เป็นไรเป็นไรมีโชคเป็นไรมีโชค
บอก ตัวแม่ออกไปนี่ย่อย ตัวแม่ออกนี่ย่อยเลยสถานการณ์ยังดี ร่วงเหรอ
น้อยไปน้อยก็ล่ามไป
เป็นนิสัยของเขาแต่ตัวแม่ออก
ตัวแม่ออกย่อยเลย
จ้างตัวแม่ไว้ว่าไปมาโอ้ว่ะ จ้างตัวแม่เขาไว้ว่าเป็นยัง ตัดยาตัวแม่กินรถโอเป็นยัง
อาการตกใจง่ายครับ
มา โคตรเป็นยัง
มีโชค นี่ เราขุนเยอะๆให้อ้วน มีอาการ เสียวหน้าเสียวหลังนะครับ มีโชค ดูครับดูครับ
ย่อย
อาการแบบนี้
อะไรกันย่อย
ลำไปตาม
ควานบอกว่า ต้อง
ไปมาปลา
ตกมันแน่นอนเลย เอา สาวขันเงินออกนี่ต้องตกมันเลย แต่ไม่ได้ตกมันปีนะครับนี่ เขาจะตกมันเพราะว่า
หรือว่าในยัง
อ้วนนะครับอิ่มฮอร์โมนเยอะครับ
อะไรพวกมันยังย่อน้องเจอ
นี่
โอ้ยคือทหารเดียวกันน่ะ
โอ้ยสั่งซื้อเนาะ ถ้าสั่งซื้อย่อยเจ็ดเดือนแปดเดือน
ดูครับดูอาการของมีโชคครับ ครั้งสุดท้ายก็
สั่งซื้อ เป็นงานยัง
ตัวแม่ออกย่อยเลย ย่อยแต่ว่าย่อยว่าโดนย่อยสามมือสามมือกับเข้า
อ๋อ
ย่อยเพราะว่าอัดหนามันดิอัดหนาตึงดิ
อ๋อ ควานบอกว่า
โอ้ยสั่งตัว
เอา
ย่อยสิวะเรื่องยังย่อยแล้วมันย่อยขึ้นเลย
ตัวเมียออก ก็จะตกมันครับ
สั่งยังย่อยมันตึงเลย
แต่ไม่ตก
เราคนเจ็ดย่อยขึ้นเลยยายาด้วยตึงเลย
หลายวันนะครับ ดูครับดูครับอาการของมีโชคครับ
โอ้ยเป็นคนเรียนมา เขาเรียนการเลย
ถ้าลักษณะนี้ควานบอกว่า
มาไหนมา
ตกมันแน่นอน
เฮ้ย
ถ้าเอาสาวขันเงินออกนี่แต่ไม่ตก
เฮ้ย
หลายวันครับประมาณสองสามวันก็คงจะหายครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยอย่าพูดมันตึงมันต้องเรียนเลยข้ามตรงเหรอข้ามต้นน้ำอันหลวงไว้เหรอ
เฮ้ย
ว่าเขาเคยเป็นนะครับ
ไปโปเนาะ เขามาก็เรียกข้ามตึงกันมันต้องเรียนเลยเหรอเขาเท่เนาะ ไปโปเนาะ
เราบอกว่า
ที่เราที่เรา
อันเดียว
ให้มัน
ทานแค่ไปทำมาเรื่องผู้สาวเพราะว่ามันก็ได้ใจตัว
มันมักมันเป็นมันเป็นแค่ด้วยไอ้โปได้น้ำดูได้น้ำก็ไปเหมือนกันเนาะ น้องไม่ดู ตามอายุสี่หลายหัวสี่สิบมีไส้มันเป็นรอยนะมึง นั่นเลยมึงจะใส่ทุกอย่าง โทรมาว่า
จะออกจากกันสาวขันเงินหันหลังให้นะครับ
โทรมาเรื่อง
กินหญ้าคนละที่นะครับ ไม่ไปกินด้วยกันเลยนะครับ
ตัวเดียว
สงสัยจะรู้นะครับ ว่าจะเอาแยกจากกันหันหลังให้เลยนะครับ หญ้าก็ไม่ได้กินด้วยกันนะครับ หันหลังกินคนละที่นะครับ
ต้องใส่เกียร์หนามะบ่
<laughs>
ว่าจะเอาออกจากกันไม่ได้เกียร์หนามะเนาะ
อืม ขนาด ไม่เคยเห็นใส่เฮายังบ่ขึ้นเลยเนี่ย <laughs> มาหอน
เขาเอากูออก เขาเอากูออกจากกันอีกแล้วก็สิว่าติเนาะ
เออ เอารถมาจอดน่ะ
หูเลยนะ
ยังหูเลยนะเอามาอย่างเนี่ยยังสิเฮ็ดใส่เฮาเลยน่ะ <laughs> ควานหลายขับรถมาจอดที่นี่นะครับ มีโชคอยู่ นี่ครับ ในโรงเรือนนะครับ ควานหลายลงรถปุ๊บ พายมีโชค เขารู้เลยนะครับว่าเราจะเอา คันเงินออกจากเขา เขาจะทำใส่ควานหลายเลยนะครับ จะจ้องแล้วก็จะทำใส่ควานหลายนะครับ สงสัยไม่อยากให้ควานหลายเอาสาวคันเงินกลับบ้านนะครับ กลัวจะพัดพรากจากกัน <laughs> ก็ตามกำหนดแล้วมีโชคเอ้ยเดี๋ยวสาวๆก็เข้า คิวรออยู่นะครับ ก็ขอบุญบารมี สิเรามีโชคด้วยนะครับ ขอลูกขอเต้าให้สาวขันเงินด้วย ขอบุญบารมีของ พ่อประกำแม่ประกำด้วยนะครับ ศูนย์คชสารศึกษา ขอให้ สาวขันเงินได้ติดลูกติดเต้าด้วยเถิด วันนี้จะอำลาจากกันแล้ว ไปมีโชคเอ้ย ยืนเคียงคู่กันเฉยๆนะครับ ไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่นะครับวันนี้รู้สึกว่า น่าจะรู้ว่าเราเอาออกจากกันนะครับเราจะให้ห่างกันนะครับ ดูพ่อพายของเราก็ลุกลี้ลุกลนนะครับ แสดงความไม่พอใจนะครับ ที่จะเอา สาวขันเงินออกจาก หนีห่างกันไปนะครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับมีโชค ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝาก แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องพังขันเงินด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อไปครับ ไปลุ้นคลิปหน้าครับผม ส่วนคลิปนี้ ควานหลาย สาวขันเงิน สีดอมีโชค ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม